เดี๋ยวก่อนอื่นค่ะก่อนอื่นเลยขอกราบคุณพ่อ CEO ผู้บริหารของบุลการีก่อนเลยนะคะผู้ซึ่งเป็นผู้รู้ผู้ตื่นผู้เบิกบานกับสถานการณ์ในปัจจุบันที่สุดอย่างที่ทุกคนทราบกันดีอยู่แล้วนะคะว่าล่าสุดบุลการีเขาได้ออกมาบอกว่าจะมีแคมเปญตัวใหม่ของน้องลิซ่าซึ่งเป็นแคมเปญระดับโลกนะคะในปีนี้ที่จะปล่อยออกมาในช่วงซัมเมอร์แน่นอนค่ะว่าเหตุการณ์นี้ก็เลยยังทำให้แฟนๆหลายต่อหลายคนใจยังตุ้มๆต่อมๆอยู่นะคะเพราะว่าหลอนจากฝีมือช่างภาพแล้วก็ช่างผมคนเดิมแต่ล่าสุดค่ะล่าสุดเลยคุณพ่อผู้ซึ่งรู้ความกังวลใจของแฟนคลับน้องเป็นอย่างดีได้ออกมาบอกทาง IG ว่าลิซ่าได้ร่วมงานกับบุลการีในเอเชียเมื่อ 18 เดือนที่แล้วตอนนี้เธอกำลังจะเป็นภาพลักษณ์ให้กับแบรนด์ในแคมเปญใหม่ระดับโลกซึ่งจะถูกรังสรรค์โดยช่างภาพชื่อดังพร้อมโพสต์ภาพนี้รวมถึงแท็กหาช่างภาพที่ถ่ายแคมเปญให้น้องลิซ่าด้วยค่ะโอ้โหเป็นไงคะทุกคน ทัชใจอ่ะโอ้รักคุณพ่ออีกคนหนึ่งเลยนะคะในที่สุดนะคะก็เริ่มเห็นแสงสว่างที่ปลายอุโมงค์แล้วค่ะหลุดพ้นจากตาคนนั้นสักทีนะคะทุกคนได้ยินแบบนี้แล้วบอกตรงว่าแอดโคตรดีใจเลยนะชอบ energy ของคุณพ่อนะคะที่ทันข่าวทันเหตุการณ์มากแสดงว่าคุณพ่อรับรู้เรื่องราวที่เกิดขึ้น 1,000,000%นะคะแล้วก็พอรู้แล้วเนี่ยก็ยังรู้ทันเรื่องที่แฟนๆน้องกังวลไปอีกนะ คุณพ่อสุดยอดนะคะแค่นั้นยังไม่พอนะคะพร้อมแท็กโปรไฟล์ช่างภาพใช่ไหมที่ร่วมงานกับน้องมาฝากทุกคนด้วยซึ่งแอดเนี่ยไปส่องผลงานมาแล้วค่ะแอดบอกเลยว่าภาพ art มากนะคะภาพสวยแสงสวยและแอดไปไล่ดูผลงานใน IG เขามานะคะคือบอกตามตรงว่าสมแล้วนะคะกับช่างภาพระดับโลกคือผลงานเขาไม่ธรรมดาจริงๆนะเท่าที่ดูช่างภาพท่านนี้น่าจะถ่ายภาพลงนิตยสารโวกเยอะมากนะคะอันนี้ก็คือหนึ่งในผลงานของช่างภาพนะที่ถ่ายเหล่าเซเลบคนดังระดับโลกแอดบอกเลยว่าแค่เห็นเป็นคิมคาเดเชียนขึ้นปกซึ่งเขาเป็นผู้ทรงอิทธิพลลำดับหนึ่งใน IG แล้วช่างภาพท่านนี้ถ่าย โอ้โหบอกตามตรงว่าแค่นี้ก็ขนลุกแล้วค่ะแม่เพราะว่าเขาถ่ายน้องของเราในแคมเปญนี้นะคะ ยังไงคิดว่าแคมเปญนี้แฟนๆน้องเลิกไว้อะไรได้แล้วนะคะเลิกแต่งขาวแต่งดำนะคะเพราะว่าน้องหลุดจากโทนภาพสีขาวดำในเซตนี้อย่างแน่นอนค่ะ ยังไงแอดเชื่อว่าทุกคนรอคอยคอนเซ็ปต์ปังๆนะคะจากบุลการีช่วงซัมเมอร์นี้กันอย่างแน่นอนอันนี้ขอสัญญาด้วยใจนะคะว่ามาเมื่อไหร่จะทำคลิปป่าวประกาศให้โลกรู้จะไปเทรนแท็กในทวิตให้ล้านแตกจรีจะแท็กจนติดอันดับ1เทรนโลกไปเลยล่ะค่ะ